เอาละครับเดี๋ยวเราจะมารีแอคการแสดงอีกหนึ่งชุดให้ครบไปเลยนะครับค่ำคืนนี้ยาวไปขอขอบคุณช่อง TNK Channel เราจะมารีแอคการแสดงที่มีชื่อชุดว่าวงโหวดร้อยแก่นศิลป์จังหวัดขอนแก่น แหมดึกๆแล้วพูดเริ่มติดๆขัดๆไปเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายครับไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ดึกแล้ววันนี้ตาเยอะไม่ไหวแล้วตอนนี้มีคนบอก
ละมาบัดนี
หวัดดี83 คนโอ้จะตี
้พระบารมีเหนือเก่า
หนึ่งแล้วยังแบบ คนยังดู 80กว่าคนแล้วไม่หลับไม่นอน
ปกให้เฮาทุกท้องที่พระราชกรณียกิจที่ทรงมี
โอ้ เสียงดี
กรมสมเด็จพระที่พระองค์นั้นบ่ทรงลาดอกว่าถอย
สตรอง โอ้โหเสียงดีมาก
ละตั้งแต่เฮายังน้อยแนมเห็นห้อยพระบาทผู้รัชกาลที่เก้าเสด็จยังบนภูกรมสมเด็จพระที
มีความชำนาญในเสียง เสียงมีพลังอ่ะ เปิดภาพมาเป็นเหมือนเอาพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราช
เจ้า นำห้อยก้าวน่าสื่นสม
มา
ละมามือนี้
เสื้อผ้าสีละมุน
ลูกปวงไทยสิมาขอกราบก้มบาทพระบงผู้ทรงส
เอ๊ะ นักร้องคนนี้เหมือนเคย react ไปแล้วไหมลูกแอนเช็คให้ครูหน่อยสิ
ี
ครูคุ้นหน้าเขาจังเลยอ่ะ
ฟ้อนย่อยศบารมี
เหมือนเขาเป็นวงโปงลางวงอะไรวงหนึ่งอ่ะ
ด้วยพระองค์ เอ่ยให้ยืนยัง เป็นพลังให้ทั่วลาปวงประชาขอน้อมทรง
นักร้องคนนี้เสียงดีตัวจะป้อมป้อม
ถวายพระพร
ตัวเล็กๆป้อมป้อมหน่อยใช่ไหมนั่นไงใช่เลย
ชัยมงคล สอสองลาทรงพระเจีริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ตาคนนี้เสียงด เนี่ยทรงพระเจริญเนี่ย
พระองค์ท่าน ให้
เจอตาคนนี้บอกเลยไว้ใจเลยเสียงดีมีพลัง
อยู่เย็น เป็นบุญไทย
มีความชำนาญเสียงดูเป็นแบบ
โอ้ยโอ้
หมอลำพื้นบ้าน ที่มีความเชี่ยวชาญ
ยวนา
เป็นพ่อหมอ
วนา
เป็นผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำอะไรอย่างนี้
สองพระบาทยังไกล เสโท รินไหลไม่เคยบ
อ๋อภาพนี้ ทรงโปง
รอยบาทยังเด่นใด ความเจริญได้เริ่มต้
เอ้า
นบุญของกวางเหล่าพระสกนิก
เฮ้ย คนนี้โอ้ยเสื้อผ้าสีม่วงดอกตะแบกม่วงอ่อน
สมเด็จพระ
สบายสีครีมสวยมาก
เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ที่ชื่อน้องพิมพ์อ๋อใช่นะน้องพิมพ์
ทรงพระปรีชา ทั่วโลกยน
อ๋อถุงยังชีพถุงพระราชทาน เสื้อผ้าดีจังเลยลูก
ศิลปินทั้งศิล
ผมดีเสื้อผ้าดี
พระบาทย่างมาเมืองกาฬสินธุ์
ไฟร้ายมืดมากเลยเนาะทุกคนเนาะใช่ เห็นก็บอกไฟหน้าเวทีจ้ามาก
ทั่วโล
มันจ้าซะเหลือเกินก็บอกงี้
กจึงได้ยินฟังเส
โอ้ยดอกไม้ติดผมสี
ียง
ละมุนมาก
โปงลาง
อ้าว อ๋อไม่ได้เสียงโหวตหรอเสียงโปงลางเหรอ โอ้ย โอ้ยเสื้อผ้า สบาย ดอกไม้ทัดผม สวยบินบินเหรอลูกคืออะไรลูกบินบินเหรอเป็นอะไรอ๋อ อ๋อ ดี เสื้อผ้าผู้ชายก็ดีสะอาดสะอ้านนะนกยูงมาหนึ่ง <laughs> ฉันชอบ วงไหนถ้ามีฟ้อนหางนกยูงผู้ชาย ฉันให้ใครไม่ให้ฉันให้
โอ้ยไม่ไหม
อุ้ยเท่มากลูกเท่มากลูกลูกชาย
ผ้าหอมละนอไม่ไหม
ไม่รู้ลูกสาว
จังแม่นบุญของชาวไทยแท
ร้องดีอีกแล้ว
้
มีกลิ่นอายความเป็นขุนเขามีกลิ่นอายความเป็นแบบ
ท่านเอ้ยลืมแล้วบ่นอพี่น้องปี 33 ตำอิดนั้นสมเด็จพระเทพเสด็จยังกาลสินธุ์ถิ่นน้ำสุม
ผู้ ปี่ผู้ไทยเลยเครื่องเป่าสักอย่างหนึ่งอ่ะมันละมุนจังเลย คนฟ้อนหางนกยูงก็น่ารักจริงๆด้วย
ทรงปงล้างจังแม่นมวนมือเสาหกกุมภาเอ่ยจังเสียงอันลงแต่ฟ้าป่านเทวาลงตีตองหน่วยโป่งล้างคักแท้ละนาม
ร้อยแก่นศิลป์นะ วงนี้เสื้อผ้าสวย อะไรอ่ะ อ๋อเป็นมโหรีเป็นวง
คุณเอ้ยทั้งภาษาคนย่อยองดนตรีพร้อมกวีศิลป์
โอ้ตายแล้วละ ดีจังเลยอ่ะลูก
สาลือน้ำเอกองค์ไทยวิสิตศิลปินเอ้ยบุญญาธิการพระองค์นั้นบ่มีผู้สิมาเทียมแท้แล้ว
อุ้ยเสื้อผ้าสวยมาก สีแบบ
อันว่าวัฒนธรรมไทยนี้ยังงามดีย้อนเพื่อนอยู่คอยดูแลและเสริมส่งอยู่คู่ไทยแผ่นดินเอ๋ย
ถ้าเป็นขนมก็เป็นแบบ ขนมแบบชาววัง
หีดของไทยบ่เสียนแล้วทูลกระหม่อมแก้วบ่ไล่คืนนั่นด
หวานน้อยๆ หวานละมุนอะไรประมาณเนี้ย
ี
<laughs> มีคนบอกกล้องแกงดูผ้าถุงแส ดูสีผ้าถุง้แส
โอ ย นี่แล
ดูสีเสื้อแส
้ วพ่อแม่คนไทยเอ้ยสีทรงแก้มสี
ดูสีสบายแส ในรำวงนี้คิมิโนโตะคิมิโนโตะแปลว่าอะไรอ่ะ
อันว่าองค์ 16จันสาแก้วกรมสมเด็จพระเทพไทยยังส่งงานบ่วางคานเอ้ยกรณียกิจล้วนเพื่อหมู่ไทยเฮาอยู่ดีนั่นแล
ไม่รู้ฉันว่าน่ารักในรำวงนี้น่ารัก ฉันอยากชวนไปกินชาบู ฉันอยากชวนในรำวงนี้ไปกินจิ้มจุ่ม
้ว
ดูสินางรำเขาก็แบบ
บัดนี้บรบวนครบถ้วนพร้อมถูกเทียนไส้ขันไทยคูเมียงมาคูจะเกี่ยมไว้คำโพให้ดับเข็นหอนสิถวยพระพรให้มัน
ฟ้อนกันงามๆ อ๋อ โอ้โหดูแต่ละชุดแต่ละเซตดูเห็นไหม้
โอ ละนอ
ป๊าด น้ำตาไหลได้กลิ่นภูไทยค่ะ
ขอเชิญสยามเทวาธิราชาเสด็จองลงมาพร้อมหมู่เทวารุมช่วยพรชัย
ทำอะไรอ่ะ เอาไม้มาทำอะไร
ปวงประชาสิคำโพคำ
อ๋อค้ำโพ
โชคพลานามัยแข็งแรงและทรงเกษมสำราญ
พลานามัย
โอ้โหฉันให้ mood and tone
ยกเอาเครื่องขายข้าวตอกดอกไม้เข้าเปลือกถั่วงาตัดไม้ไผ่ลูก
ของเสื้อผ้าทีมนี้ทำกันบ้านดีมาก
มาที่มั่งแทนความหมายสูตรมาสามคืนตั้งแทน
วงนี้ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะหรือที่สองนั่นเองนะคะ
ที่สถิตในกายไม่ยอคำใช้
วงนี้ของที่ไหนเนี่ย ร้อยแก่นศิลป์จังหวัดขอนแก่นเนี่ย โอ้ยท่ารำเป็นไง ท่าฟ้อนเป็นไงอ่อนช้อยมะ นึกว่าสาวใหม่อะ
อย่าได้ลาไว้สมมาพระองค์ท่าน
วงนี้สถาบันไหนมหาลัยไหนมหาโรงเรียนไหนแต่นักร้องชายเขาตัวเล็กๆ
รบพยายให้ไกลห่างบรบวนสุขทางพลานามัยซอย
โอ้ยทำผมก็จึ้งนะ
ให้มันยืนจตุรพิธพรไทยของสมเด็จพระเทพของไทยขอถวายพระพรชัย ทรงพระ
วิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตร้อยเอ็ดเลยอะไรคะที่ไหนเอ่ย สถาบันไหนนะ Krujeep ขอกลับขออภัย อันนี้รองชนะรุ่นอันดับหนึ่งค่ะ โอ้ฟ้อนงามฟ้อนงามฟ้อนงาม ดนตรี ก็ม่วน โอ้ย ช่างฟ้อนก็สวย โอ้ท่ารำดีท่ารำสวย วงซ้อม ดูแล้วน่าจะซ้อมกันมาดี เป็นวงของอ๋อหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยเหรอเป็นนอมินีกันเนาะ มารอก่อนกันอ๋อ มี prop ออกมาเป็นอะไรบายสีเปิดมาเป็นอะไรคะ เอายังไงเอายังไง เอายังไงเบี่ยงเอาหมุนเอา turn เอาติ้ว เอ๊ะการ transition โชว์ช่วงนี้แอบเกิด question mark นิดๆ การเชื่อมโชว์แอบสงสัยนิดๆโอ้ตายแล้ว วงนี้เขา หวาน ชุดเปิดวงก็หวาน เลิศ เลิศ เฮ้ย ดี เซ็กซี่หนึ่ง ฟาดมาก มา เปลี่ยนชุดได้ไวดี สะโพกดี โอ้ย attitude ดี ว่าไงผู้ชาย เลิศ เฮ้ยดีว่ะ น่ารักด้วยหล่อด้วย แล้วโอ้โหนายลำเขาตัวยาวๆตัวสูงกันทุกคนเลยเนาะ ตะมุตะมิว่ะจองคนนี้จองคนนี้จองดัดฟัน ทรงผมหอโหวต อ๋อผู้ชายไปละ ลูกสาวว่าไงลูกตีไหล่ตีไหล่ ดีลูกลูกสาวก็เลิศ สวยนะวงนี้เขานางรำสวยๆกันนะ พี่เชอร์แบมสวยเหรอคะ สวยนะสวยกันหลายๆคนนะวงนี้นะ อ๋อ footwork โพกมาว่ะ เลิศ ละตินมา ฮะ ใครมา ตะกร้อหอโหวด <laughs> ตะกร้อหอโหวดของแท้มาแล้ว หอโหวดสูง35ชั้นตะกร้อสาร35ช่อค่ะ
ป้าโถผู้สาวเมี่ยงลอยเอ็ดมามีแตะภูขาวๆงามๆดีแท้เนาะบักลา
<laughs>
นักดนตรีอาชีพาไปเล่นสาวมีแตะภูงามๆเสียเด้อเดี๋ยวนี้แต่ว่าเล่นธรรมดาก็บ่ได้เด้เฮาต้องล่ำให้เข้าเจ้า
พ่อใหญ่คนนี้พ่อใหญ่คนนี้แบบ
จังสิมักเฮาต้องล่ำสุดแสดงเกี่ยวสาวจักหน่อยเฮาอ่ะ
ม่วนมาก
โอ้ ละนอ
<laughs> รีแอคแรงใช่ไหม ก็มันสูงจริงๆอ่ะ หอโหวด35ชั้น ตะกร้อ35ช่อ
แล้วล่ะว่าเปลี่ยนเรียนในแก้มน้องเปลี่ยนเรียนเรียนในเรียนไทยแลนด์อ้ายนิยานบ่แม
สารตะกร้อนางงามโลด
่ นคือความเว้า โอ้ยละนอ
นักร้องชายคนนี้ดี เอาอยู่ เอาอยู่ ไม่จมไม่หายไม่ตายหอโหวตเอาอยู่
อีแม่บ่ขี่ล้นถ้วยเอ
<laughs> ขี้หล่นอะไรวะ
้ย ละแม่นว่านอนางขันตกบทควงมาลำวงเกี่ยวย่อยตกบทควงมาลำวงเกี่ยวย่อยเกี่ยวทะเลเกลือน้อยอ่อยเจ้าอยู่บ่เศร้าคอยมักเจ้าเว้าอยู่พันหนสงสารคนแน่ดื้อตอนนี้เจ้าผีสั่งเขาเจ้าเผาผ่านยันสันใจมันหันจูบเจ้าคือน้ำลีผีลีผีโอ้ยคือน้ำลีผ
เดาเก่ง หมอแคนเดาเก่งเล่าให้ตรงจังหวะลูก ยังไม่เห็นกับแก๊บชัดๆโล โอ้โอ้โอ้
ี
องศาในการเด้าเลิศลูก
เรียนอยู่ทางนี้ได้อล่ะไอ้สิพูนไปเรียนสาวอยู่ทางบึงพระลานไส้บุญไปเฮาหมอแค้น
เดี๋ยวก่อนขยับมาหน่อยตกเฟรมละฉันตกเฟรมก็ไม่มีใครเตือนฉันเหรอ เออ เอาเกี้ยวสาวหนึ่ง โอ้ยผมปอยหวานลูก ใช่นักร้องคนนี้กูคิดว่าเขาเอาเวทีอยู่ทุกคนจริง ตี 1:16ละ เสื้อผ้าวงนี้เห็นไหมดูสิ เป็นไง โอ้โห นางไห สองผม ตะกร้อรังแตนตะกร้อหอโวด ฉันยังไม่เห็นหน้ากับแก๊บทีเนี่ย อ๋อ <laughs> เล่นมุกกันเล่นมุกกัน เอ๊ะทำไมกับแก๊บหน้าตาคุ้นๆจังเหรอ ฉันยอมใจฉันยอมใจตะก้อน นางไหจริงๆ ในผมก็เล่นฟุตบอล ทำไมได้ยินเหมือนเสียงแบบเสียงโหวตแบบ เหมือนมีโหวตหลาย เราหลายอันแล้วเหมือนมีประสานเสียงกันดีจัง Krujeep เจอคุณทุกคนไม่ได้ทำไม ฉันเจอคุณทุกคนไม่ได้จ้ะโบท การไลน์กระเป๋าโหวตเขาดีนะ ฟีโรเน่ละมุนแน่ก็ต้องวงนี้ใช่ไหม วงนี้ละมุน เนี่ยกับแก๊บทำไมชอบหันหน้าไปทางนั้นน่ะมาอยู่ฝั่งนี้มั่งนี่ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยลูก เสื้อตัวใหญ่ไปหน่อยนะกับแก๊บนะ ก็ประกวดวงโหวตก็ต้องเน้นโหวตไหม ใช่ไหม ทำผมนางงามมากแม่ เอ้ย กับแก๊บชอบหันหลังอ่ะ ได้ยินเสียงโหวตผสมผสานเสียงได้ดี เออ ยังไง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะหลังปีใหม่เราก็มาดูการประกวด วงโหวตที่เป็นกระแสดราม่ากันไปนะฮะคลิปใน TikTok ฉันแบบโอ้ยอดวิวยอดแชร์ยอดไลค์ยอดเมนต์แบบอ่านตอบเมนต์ไม่ไหวจริงๆเมนต์เป็นพันแล้วมั้ง บอกว่าคุณจะฟาดครูคนนั้น จริงไม่ได้ฟาดครูคนนั้นแค่ฟาดแบบ คุณจิ๊บไม่ได้ว่าครูคนนั้นเลยนะถ้าไปดูในคลิปอะไม่ได้มีการว่าไม่ได้ด้อยค่าเขาเลยนะทั้งที่เขาด้อยค่าคนอื่นแต่คุณจิ๊บไม่ได้ด้อยค่าเขานะแค่วิจารณ์ลักษณะของการแสดงความคิดเห็น แต่ไม่ได้ว่าที่จะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ Human Rights Watch ของเขาเลยไม่มีนะจ๊ะ อย่า มีคนเอาคลิป Krujeep ไปตัดคู่กับเขาด้วย เอาคลิป Krujeep ไปตัดคู่กับเขา ไหนยังไม่เห็นแล้วกับแก้บ Krujeep ไม่ได้ฟาดค่ะแต่ Krujeep พูดในสิ่งที่ถูกต้อง คนแชร์เยอะมากทุกคน Krujeep ดูล่าสุดเนี่ย ว่าไป6ขอโทษค่ะ ดูอยู่เคิร์ฟผมคือใครดูอยู่เคิร์ฟผม เนี่ยดูก่อนนะว่าตอนนี้ ยอดดู 280,000 ยอดไลค์ 23,000 ยอดคอมเมนต์ 1,012 เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นหน้ากับแก๊บสักที ทำไมลูกหันหลังตลอดเลยลูก ลูกชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อน คนนี้เหรอลูกเบสอะไรเนี่ยเหรอลูกอ๋อเนี่ย อ้าวกับแก๊บหายไปไหนแล้วทำไมเห็นแต่นางไห ลูกก็ออกจะน่ารักเนี่ย Krujeep แอบมาดูด้วยแอบมาดูโปรไฟล์ลูกเนี่ย อ้าวเป็นเพื่อนกันด้วยอ่ะ หนูกับครูเป็นเพื่อนกันด้วยนะลูกนะลูกเบส กับแก้มเขาก็น่ารักแต่ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าเขาเลย ลูกเบสใช่ไหมลูกเป็นเพื่อนกับ Krujeep ด้วยเนี่ย อ๋อลูกคือคนนี้กดไลค์ก่อน เสื้อ เสื้อตัวใหญ่ไปไหน หายไปไหนแล้วกับแก๊บ น่ะหายไปเลยอะลูกไปอยู่ไหน Come on come on Hello ครับแคบ ครับแคบขับมาก่อน ครับแคบอย่าเพิ่งไปไหนกลับมาก่อนครับแคบขับมา Krujeep เป็นเพื่อนกับแก๊ปทุกวงค่ะ <laughs> ใครคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเถอะ อ๋อโหวตมาแล้ว1โหวตมาแล้ว4 8โอ้โหเสียงอะไรวะ น้องเบสใช่ไหมกับแก๊ปน้องเบส ลูกทำไมชอบหันหลังเดี๋ยวจะตีก้นลูกเลยนะหันหลังดีนักตีก้นลูกเลย
บัดนี้จากสิไข่เก้าก่อน
อุ้ย เฮ้ยมือโหวตคนสูงๆน่ารักว่ะ
สาเกตนครก่อนเข้า คนเนอ
เฮ้ ชุดเก๋เว้ยเฮ้ย
หงเจริญแต่พญาขัตติย
เอานักร้องอีกคนนึงแล้วเหรอเนี่ย
วงศาของเมืองนานา11ผักตู18ป้องเอี่ยมเมืองสาวเก้าแม่กันได้
ชุดเก๋ดีอ่ะ ชุดเหมือนฮูบแต้มเลย
เพิ่นว่า เขาหอมแห่งทงกุลาบุญพเวสาคนเลือกอง
หุ่งเฮืองผ่านการเวลาซึ่งเมืองว่าร้อยเอ็ดเยอ
อดีตกับแก๊บวงมารีสีอีสานคืออะไรอ่ะ
ท่านผู้ทรงศักดิ์นั้นเด้อแป้งโหดยาคู่บ้านไว้
เออเสื้อผ้าก็เก๋ดีเฮ้ยสีฟ้าบ้างดิ
เป็นหอโหวดใหญ่คู่เมืองงัน
อ้าว อ๋อกับแก๊บไปเป็นแดนเซอร์แล้วหนึ่ง
มันงามตาให้มาชม
ใช่ปะ
ย่อสูตรหอย่อบรม
กับแก๊บนี่ไปเป็นแดนเซอร์แล้วอ่ะ
มาธาตุองค์พุทโธ เจ้า
น้องพิมพ์นี่ร้องดีเสมอเลย ผู้ชายออกมาทำลายเราฟังเสียงอยู่ โอ้สีชุดเป็นไง เออพอชุดหอโหวดมันต้องลำ
อยู่กลางเดินหน้าบึงพระลานชัย
โอ้ยร้องดี
ตำนานวิหาร
ผู้ชายเสียงเบาไปหน่อยแต่ฟังแล้วเสียงดีนี่
เมืองสาเกต
เออชุดมันต้องแบบนี้ประยุกต์แบบนี้
คือหอโหวด35 ชั้น
สูง101 เมตรเห็นแล้วสะออน
เป็นแลนด์มาร์คร้อยเอ็ดนครที่ครูทรงศักดิ์
เออดีดีแต่แอบสั่นนิดนึง
คนร้อย
คนเฮ็ด บันดาล ใจ
โอ้โห โอ้แดนเซอร์เป็นไง เออเออ อ๋อ dance มาเหรอ เดี๋ยวเถอะยายดีมอยากได้ไปหมดเลยนะ เออชุดมันต้องล้ำๆประยุกต์แบบนี้ คือ part นี้มันต้องเป็นอะไรที่ล้ำๆเลย
ตาละอ่อน ซอนเป็นตาละอ่อนซอนสาเกต
นักร้องหญิงร้องดีโอ้ยเสื้อผ้าสวยลายดอกลายอะไรมา
โบสถ์สูงจดโลดเทียมฟ้าอยู่ทุ่งกุลากะยังแนมเห็นได้
ผู้ชายน่ารักร้องดีแต่ได้อีก เสียงเบาไปหน่อย โอ้ยเป็นประสานเสียงว่ะ เฮ้ย จริงๆน้องพิมพ์เสียงดีจริงๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหขี่อะไรมา โอ้มาเป็น อะไรอ่ะ
11 ประตู18 ปองเยี่ยมสาวเก่าแม่ขั้นใด
อ๋อ
นั่นคือความหมายนครสาเกตเมื่อคราวก่อนนั้น
เห็นไหมไฟมืดอ่ะ อุ้ยนางรำเขาสวยๆกันเว้ยเฮ้ย
เอาบุญเขาเว
ทำอะไรกัน
ร้อยเอ็ด
อ๋อเก็บโหวต
วันวาน มือนี้ต้องเพิ่มคำขวัญ
อุ้ยผมเป็นไงกระบังผมจึ้งไหมล่ะ
มาชมหอ
โอ้ยประสานเสียงดีนักร้องหญิงสตรอง choreograph ท่าแดนเซอร์ก็ดี ล้ำดี แอบมีความ คล้ายคลึงบางวง <laughs> นี่ร้ายนะจ๊ะอยากหอมโบก ดี มันต้องอย่างนี้ต้องฟาดฟาด ติงนิดเดียวที่ยืนฟ้อนอยู่บนไม่จำเป็นอะ ไม่จำเป็นอะสองคู่ที่อยู่บนอะในความคิด Krujeep นะ เอามาเติมเต็มข้างล่างดีกว่า มันมืดด้วยไง
บัดนี้
บัดนี้
นา
โอ้ยมาแล้วมาปิดแล้วลูก
ข้าจักวันธนาน้อมพร้อมเครื่องสมมา
อุ้ยเสียงดีแท้
ขอน้อมกราบ
ตาคนนี้เสียงดี
พระบรมธาตุโยเจ้า
มากี่ทีก็ขนลุก
โลกสิขอซื่นเขาสถิตยังหอโหดใหญ่ ปาดเป่าไฟ แก่ไฟฟ้าทั่วลาให้เสียงส
อ๋อูปิดมาเป็นเหมือนอัญเชิญพิธีกรรมอะไรอย่างงี้เหรอ
น ผู้นั่งสุดขอบคุณจักรวาลบ่มีทอน้อมนะโมสามครั้งแล้วว่าตัง อาหังวันทามิทาตุโย
อ๋ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอ๋ออยู่ข้างบนหอโหวตไง
อาหังวันทามิสัพพะโสเอวังทา
ใช่ใช่ใช่บนหอโหวตเหมือนกับมีพระบรมสารีริกธาตุมีพระพุทธรูปประจำจังหวัดอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
พุทธังธัมมังสังฆังเอวังทาตุโย จัตตารีสสมาทัน เต
คนฟ้อนสตรองดี
เกสาโลมานะขาขีจะ
มีเอาดอก
วันทามิทาตุโย
บัวมา เปลี่ยนชุดบ่อยแต่คนนี้ร้องดีมาก
หอโวดแปงเลิศแล้วเสินยอดไตลัดแก้วขึ้นเพียงฟ้า ซื่นมายืน
เออ วงนี้ปิดไม่เหมือนวงอื่นนะ วงอื่นเขาแบบออนซอนหาวัวก็ฟาดจบปึ้ง อันนี้เหมือนจะมีอะ something อะ มีพิธีกรรมตอนท้าย อ๋อเทวดา อ๋อเปลี่ยนชุดเป็นเทวดานางฟ้า
สาธุเสิร์ชพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสู่ยอดหอโหวดแล้วผู้ขาศิลาเมื่อให้อยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อ
อ๋อเป็นเหมือนภาพจิตรกรรมที่อยู่บนหอโหวด เทวดานางฟ้ามาอำนวยอวยชัยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ อ๋อโอเค เอออันนี้ค่อยมีเหตุผลหน่อย
ก่อนละนาสีจากลาขอลาจากจอ
เออดีว่ะ
ไปก่อนลูก
เออวงอื่นไม่มีเพลงลาวงนี้มีเพลงลาดีว่ะ
ศีลหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย
ดี
วัฒนธรรมไว้ฝากในอ้อมใจพี่น้องทุกคนขอให้อยู่ดีสุขล้นพี่น้องทุกคน ให้อยู่ดี
อ๋อโอ้แต่แต่งตัวยังไม่ด้วยความรีบๆไปเนาะเลยแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอ๋อตอนแรกที่ Krujeep วิจารณ์ว่านางสองคนสองคู่ชายหญิงที่ไปอยู่ข้างบนเนี่ยจะไปอยู่ทำไม อ๋อมีเหตุผลแบบนี้นี่เองก็โอเครับได้แต่ถ้าไปฟ้อนยืน ข้างบนโสเลกันอยู่ข้างบน Krujeep ว่ามันงงอะ มีทำไมไงเอาแต่โอเคมีเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดเนี่ย quick change เนี่ยตาสองคนเนี่ย ที่ยืนฟ้อนอยู่ข้างบนเนี่ยตอนแรกก็มีทำไม อ๋อต้องการที่จะ quick change ในฉากแล้วเปลี่ยนเป็นเทวดานางฟ้าแต่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยกว่านี้อีกนิดนึงนะคะโอเค วงนี้ก็คือมีความเก๋สตรองด้วยความเป็นนักร้อง โซเล่